สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถแรปเหลืองคันนี้ค่ะ Next Gen Ranger หล่อมาก ๆ เลยค่ะทุกคนใส่ล้อขนาด 20 Fuel แท้ด้วย ใส่ชุดเหล็กรอบคันเลยค่ะ คันนี้แต่งหล่อขนาดไหน เดี๋ยวส้มจี๊ดจะพามารีวิวกันนะคะ เดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะคะ Wildtrak ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,040,000 นะคะ 9,000 บาทค่ะ พอเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มราคา 10,000 บาท เป็น 1,159,000 บาทค่ะ คันนี้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้าง สติกเกอร์นะคะ wrap ทั้งคันเลยค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีค่าสติกเกอร์นะคะ สีดำนะคะ ตัดบนฝากระโปรงด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ มาต่อกันที่กระจังด้านหน้าค่ะ กระจังด้านหน้าเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถึงขอบไฟตัวนี้เลย ใส่คำว่า Ford นะคะ เพิ่มไฟ 3 จุดเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ ไฟนะคะ ใส่ตัวครอบไฟนะคะ เพิ่มมิติให้กับดวงตาของรถนั่นเองค่ะ ตัวไฟนะคะ เปลี่ยนด้วยเช่นกันนะคะ ไฟ LED นะคะ Daytime วิ่งกลางใส่เป็นไฟแบบกระพริบแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ เป็นไฟวิ่งให้ ส่วนไฟหน้าเองก็เป็นไฟ LED Multi Reflector นะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายแสงนะคะ ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ มาถึงด้านล่างของตัวรถนะคะ ก็จะให้ไฟ LED เป็นไฟตัดหมอกนะคะ เวลาลูกค้าเลี้ยวนะคะ ก็จะปรับทิศทางไปตามที่เราเลี้ยวเลยค่ะ มาพร้อมกับด้านหน้านะคะ คางเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะลากจูงนะคะ คู่หน้านะคะสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นเลยค่ะ มาชมด้านข้างของตัวรถกันต่อนะคะ ด้านหน้าก็จะมีการขยายมิติตัวรถขึ้นไป 50 มิลลิเมตรด้านข้างก็ขยาย 50 มิลลิเมตรเช่นกันค่ะ มีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดเงินนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นแล้วก็ปกป้องตัวรถได้ดีมากขึ้นค่ะ ตัวล้อแม็กค่ะ นี่ค่ะ ใส่ล้อแม็กนะคะ Fuel แท้เลยนะคะ จับคู่กับยาง Fuel MT Mud Terrain นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะอยู่ที่ 33 12.5 R20 ค่ะ หล่อมาก ๆ เลยค่ะทุกคน พร้อมนะคะ จัดทรงยกด้วยนะคะ 2 นิ้วค่ะ ปีกนกนะคะก็รุ่นใหม่ Next Gen Ranger ก็จะหนากว่าเดิมนะคะ พร้อมกับได้ตัวโช้ค monotube มาจากโรงงานด้วยค่ะ แก้มข้างค่ะ เป็นแก้มข้างตกแต่งนะคะ ด้วยงานสีกาไฟขอบแบบนี้นะคะ และมีคำว่าเทอร์โบเขียนไว้ กระจกข้างกาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะของตัวรถติด rack หลังคาเพิ่มเติมนะคะ มีไฟ LED ส่องสว่างให้ลูกค้าด้วย พร้อมกับตัวกันสาดนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ทั้ง 4 ชิ้นเลย เบ้ารองมือจับป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ ตัวรถมีฟังก์ชัน Smart Key Push Start นะคะ สอดมือปลดล็อกนะคะ กดตัวนี้รถก็จะล็อกให้ด้วยค่ะ ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถมิติด้านข้างตัวรถก็จะมีเส้นสายที่เขาดีไซน์ใหม่นะคะ ในเรื่องของอากาศพลศาสตร์นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ บันไดข้างค่ะ เป็นบันไดเหล็ก hammer นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ลูกค้านิยมติดกันมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังของตัวรถกันต่อนะคะ ตัวบาร์นะคะ sport bar Wildtrak ค่ะ Wildtrak ต้องมี sport bar นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ดีไซน์นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีบาร์ตัวนี้ให้สามารถผูกสิ่งของได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สติกเกอร์นะคะ ก็ด้านหลังก็ติดสติกเกอร์คำว่า Next Gen ท้ายนะคะ LED ให้กับลูกค้าพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำครอบฝาท้ายค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมครอบฝาท้าย Ford สีดำลูกค้าสามารถจะเลือกสีได้เลยนะคะ ชอบสีแบบไหน อยากจะให้สี Ford เป็นสีเหลืองก็ได้ สีขาวก็ได้ หรือชอบสีดำดุๆแบบนี้ก็ได้จัดได้เลยค่ะ ตัวฝาท้ายเองก็ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ด้านบนจะเหมือนสปอยเลอร์นะคะ ตรงกลางก็ป่องขึ้นมา ข้างล่างก็เว้าลงไปค่ะ พร้อมกับตัว Ranger นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่คันนี้คำว่า Ranger เนี่ยเขา ติดอะคริลิกตัวนูนนะคะ เพิ่มเข้าไป กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยกะระยะเวลาลูกค้าถอยหลังนะคะ ช่วยทำให้ถอยหลังได้อย่าง safety และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak มีทั้งภาพนะคะ แล้วก็สัญญาณนะคะ เส้นกะระยะให้กับลูกค้าเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยค่ะ ชัดเจนดีมาก เวลาลูกค้าหักพวงมาลัยค่ะ ก็จะมี marker นะคะ บอกทิศทางด้วยว่าล้อเราหักตรงหรือเปล่า ฝาท้ายค่ะ ก็จะมีตัวฝาท้ายผ่อนแรงให้กับเราด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดีมากๆเลย เบามากๆนะคะนี่ค่ะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ จะมีตัว torsion bar ตรงกลางนะคะ ผ่อนแรงได้ถึง 77.6% ค่ะ ตัวกระบะท้ายเองเนี่ยก็ทำให้ดูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะคะ ตัวนี้ความลึกของกระบะเนี่ย 540 มิลลิเมตรค่ะ และสามารถจะใส่ไม้พาเลทแบบไซส์มาตรฐานนะคะ เหมาะมากๆสำหรับงานนะคะ สายโรงงานนะคะ หรือการขนย้ายหรือว่าลูกค้าต้องการจะบรรทุกไปเที่ยว ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ มาดูทางด้านนี้กันค่ะ มีตัวชาร์จไฟนะคะ ตัวนี้เป็นชาร์จไฟแบบกระแสไฟบ้านนะคะ 230 โวลต์ และด้านขวา 12 โวลต์นะคะ เป็นตัวแปลงนะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้ออุปกรณ์ของ Ford เพิ่มเติมนะคะ แปลงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้เลยค่ะ บันไดด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่นะคะ ที่ทำวิจัยจากผู้ที่ใช้งานจริงนะคะ ว่าต้องการฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ Ford ก็เลยดีไซน์มาให้นะคะ เข้ารับกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ใช้เหยียบแล้วขึ้นหยิบสิ่งของด้านหลัง เราไม่ต้องปีนล้อนะคะ เพราะว่าถ้าเราปีนล้อเนี่ยอาจจะลื่นไถลนะคะ ช่วย safety ปลอดภัยเวลาลูกค้าหยิบสิ่งของท้ายรถได้ มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถทั้งหมดนะคะ ไม่มีการยื่นนะคะ ถ้าลูกค้าดูมิติของเขาแข็งแรงนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าจะมีตัวเหล็กฐานที่รอง2ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีตัวแอร์หลังนะคะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นเชียบเลยนะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จไฟด้านหลังให้ด้วย มีปลั๊กไฟบ้านนะคะ มี USB Type C ให้ด้วย มีฟังก์ชันล็อกเด็กให้กับลูกค้าถ้าสมมุติว่ามีเด็กเดินทางไปกับเราด้วยนะคะ ไขตรงนี้นะคะ ตามลูกศรเลย รถก็จะล็อกนะคะ ไม่สามารถเปิดจากภายในได้ค่ะ ตัวรถเองนะคะ ก็จะเป็นสีขาวอย่างที่ส้มบอกเนาะ เราใช้ wrap สติกเกอร์ด้านนอกก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาชมภายในกันค่ะ เริ่มจากเบาะก่อนนะคะ เบาะ Wildtrak จะได้เป็น หนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มพร้อมกับปักตัวเบาะเป็น Wildtrak ด้วย และเบาะพิเศษมากๆนะคะ จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมด 8 ทิศทางคู่หน้าเลยค่ะ แผงข้างนะคะ เองก็จะเป็นหนังด้วยเช่นกันค่ะ เป็นหนังทั้งคันเลยนะคะ ตรงนี้นี่ก็หนังหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเองนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บาน หูช้างนะคะ ก็ปรับเป็นไฟฟ้าด้วยเช่นกัน สามารถที่จะตั้งนะคะ ฟังก์ชันที่หน้าจอ ถ้ารถล็อกกระจกด้านข้างพับนะคะ ก็ตั้งฟังก์ชันนี้เพิ่มเติมได้ค่ะ ช่องแอร์ดีไซน์มาใหม่นะคะ ให้ยาวขึ้น สอดรับกับกระจังด้านหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ เปลี่ยนรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่นะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้หมุนแบบนี้ค่ะ นี่เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าออโต้ค่ะ ไฟหรี่นะคะ แล้วก็ ปิดไฟนะคะ เพิ่มลดความสว่างหน้าจอนะคะ ปรับตัวความสูงต่ำไฟหน้าได้ค่ะ ตัวคอนโซลเองนะคะ ก็จะเดินตะเข็บได้ด้วยสีส้ม รวมทั้งพวงมาลัยด้วยนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้าน สามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ ขึ้นลงเข้าออกได้ทั้งหมดค่ะ มีฟังก์ชันนะคะ ตัวปุ่มกดเปลี่ยนหน้าตาใหม่ทั้งหมดนะคะ ใช้จอยเลื่อนขึ้นลงแบบนี้นะคะ กดด้านขวาก็จะเข้าเมนูหลักค่ะ กดซ้ายก็จะกลับเมนู หน้าจอ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ ข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถดูในเรื่องของ การซ่อมบำรุง อย่างรถใหม่ป้ายแดงสถานะนี้ค่ะ คุณภาพน้ำมันเครื่องยนต์นะคะ แจ้งเตือนที่หน้าจอเลยตอนนี้รถใหม่ป้ายแดง 100% สามารถเช็คได้จากมือถือแล้วนะคะ มีฟังก์ชันของตัว Cruise Control นะคะ ตัวจำกัดความเร็วสั่งงานด้วยเสียงมาให้ครบเลยท้ายของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน ระบบปฏิบัติการนะคะ Sync 4 4A ค่ะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay แบบไร้สายได้ มี แอป Ford Pass สามารถนะคะโหลดมาใช้งานได้อย่างง่ายๆเลย สามารถสตาร์ทรถนะคะดับรถจากระยะไกลได้ปลดล็อกรถล็อกรถนะคะหาพิกัดเชื่อมต่อกับศูนย์บริการเช็คในเรื่องของคุณภาพน้ำมันเครื่องแอร์นะคะก็จะปรับได้ 2 ตำแหน่งนะคะ ทั้งปรับที่หน้าจอเองแล้วก็มีปุ่มด้านล่างให้ ด้านล่างนะคะก็จะมีตัว Wireless Charger ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์แบบไร้สายได้ มีช่อง USB Type C ให้ด้วยนะคะ เกียร์ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้จากหัวเกียร์ค่ะ และก็พิเศษมาก ๆ ค่ะสำหรับรถรุ่น Wildtrak ทุกรุ่น จะได้ตัวเบรกออโต้โฮหรือเบรกมือตรงนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานเบรกก็คือดึงขึ้นแบบนี้ปกติเลย ปลดล็อกเบรกมือนะคะ ก็กดลงง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวโหมดการขับขี่ปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดค่ะ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะคะ โหมดปกติค่ะ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วงค่ะ โหมดถนนลื่น ลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานได้เลยนะคะ ว่าเราขับรถยนต์อยู่ในสภาพถนนแบบไหน ก็เลือกตามการใช้งานเราได้เลยค่ะ Airbag มีให้ถึง 7 ใบระบบการป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยนะคะ ลงทางลาดชันนะคะ ระบบ รอมนะคะ มีให้ครบมากมายเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับส้มจี๊ดได้นะคะ ที่เบอร์ 0922599346 ค่ะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะ อยากได้รถแต่งเท่ๆ แต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ